วันนี้เราจะมาตระเวนกินมิชลินใน oldtown ภูเก็ตค่ะ เป็นร้านที่แบบจ่ายสบายๆวันนี้เราจะมาตระเวนกินมิชลินใน oldtown ภูเก็ตค่ะ ถ้าพูดถึง oldtown การถ่ายลงถ่ายรูปชื่นชมเมืองเก่า วัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตกัน เช้าจริงๆนะตอนนี้คือ เก้าโมงยี่สิบ แยกนี้ก็น่าจะเป็นแยกยอดฮิตนี่ก็จะมีน้องหมีมวยไทยน่ารักมากหน้าตึก Standard Standard Chartered คือเราเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็คือร้าน Let's Make an Art Davis เป็น Art Studio นี่อันนี้คือ Glass Coffee เท่มากเลยคลาสสิกสุดๆถนนเส้นนี้นะ เป็นอะไรที่มีสีสันตลอดเวลาแล้วก็มากี่ครั้งก็เขาเรียกอะไรมีความสวยงามในช่วงฤดูกาลนั้นเนาะนะน้องหมีดูตรงนี้คือน่ารักมาร้านแรกของเรา อันนี้คือโรตีแถวน้ำใครที่ยังไม่เคยลองเคยมากินแบบว่าโรตีเจ้าฟ้าแล้ว ก็มารอบนี้หรือมารอบไหนทานได้ ยังกินได้อยู่ เพราะว่าอร่อยเยี่ยมยอดน่ารักโรตีเจ้าฟ้า อันนี้โรตีแถวน้ำเราไปลุยพร้อมๆกันอ่ะก็จะมีเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นเอ่อ local นะคะ สไตล์เป็นแฟชั่นแบบนี้น่ารักเฮ้ย เราต้องข้ามถนนปะเฮ้ย ตรงนี้ยังสวยเลย แยกนี้นี่คือเมืองนอกเมืองนาปะโรตีแถวน้ำไหน search ซิเขาบอกสามสิบเมตร เจอแล้วสวัสดีค่ะต้องขอกวนหน่อยนะคะ ร้านเราเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เกือบแปดสิบแล้วล่ะครับผมรุ่นสามแล้ว
รุ่นคุณพ่อ อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
รุ่นสามสุดยอด ตอนที่มิชลินอู้นี่นี่มิชลินตั้งแต่ปีสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า ตอนที่เขามาเรารู้ไหมคะ ไม่รู้เนาะเขาก็มานั่งแล้วก็สุดท้ายก็ส่งประกาศนียบัตรมาแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าที่เราได้มิชลินด้วยยังไงมั่งคะ คิดว่า
ด้วยที่ว่าอาหาร
รสชาติอาหาร
รสชาติน่าจะเหมือนเดิมตั้งแต่แรกแหละราคาก็แกงก็อยู่ที่ประมาณถ้วยละห้าสิบหกสิบบาท
อ่า
โรตีก็ เริ่มต้นก็จานยี่สิบบาทครับ
จานหนึ่งยี่สิบบาท ทุกวันนี้ก็ยังเท่านี้
ใช่ ใช่
จริงเหรอ อยู่ยังไงก่อนคะ
<laughs>
ทานมานานหรือยังคะ
อ่าสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
สี่สิบกว่าปี
รุ่นพ่อเขา <laughs>
จริงเหรอคะ
ผมหกสิบห้าปีแล้ว
หกสิบห้าอุ้ยแล้วตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่คะนี่ถ้ายังหนุ่ม
สี่เจ็ดสิบสี่
ทำไมคนภูเก็ตนี่คือยังดูหนุ่มมากเจ็ดสิบสี่ยังหนุ่มอยู่เลยค่ะหนูสั่งอะไรดีคะคิดว่า
จะแนะนำเป็นสองหนึ่งแล้วก็แกงไก่นะ
แกงไก่
โรตีสองแผ่นไข่ดาวหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็น้ำแกงไก่
อ๋อเป็นโค้ดสองหนึ่งคือโรตีสองแผ่นไข่ดาวหนึ่ง
ใช่
แล้วก็แกงไก่
ใช่
สองหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ดูเหมือนไม่เท่ไม่เท่เหมือนคุณลุงอันนี้ ไม่ก็ ลุงบอกหนูมา
ไงนะ
สองหนึ่งคือโรตีสองไข่หนึ่งแล้วก็แกงไก่ค่ะ
อ๋อ
เรามาภูเก็ตเรามารอบนี้สี่วันเฝ้ารอการกินโรตีทุกวันจ้ะอดทนเพื่อสิ่งนี้สุดท้ายเราก็ได้ทานโรตีแล้วนะคะขออนุญาตสับพื้นที่สลับพื้นที่นิดนึงอันนี้คือโรตีที่ได้รางวัลมิชลินมาตั้งแต่ปีนู่นเลยนะคะโรตีตบอันนี้คือขายมาร่วมเจนที่สามแล้วก็คือราคาก็ยังเป็นราคาเท่านี้อยู่ อือหือ สมกับการรอคอย สุดยอดกรอบ หอม ลงตัว อ๋อ ฟินอันนี้จะเป็นโรตีใส่ไข่แล้วก็จะมีเป็นแบบนมเป็นนมน้ำตาลนี่นี่นี่อืมไข่ อืมแป้งหอม นัวและนี่นะคะคือแป้งกรอบนอกนุ่มในใช้คำนี้กรอบแบบกรอบนี่ ดิฉันจะทานกับแกงไก่นะคะจัดกันไปนี่ดูอย่างนี้นี่นี่ราดลงไปที่โรตีอย่างนี้ ถ้าเอากลับบ้านได้เอากลับ สุดโลกล่าปัตตภีไทยอันนี้บอกเลย
เนื้ออย่างดีอ่ะ
จริงปะ
ไก่น่องเบลเลอร์
น้ำแกงอ่ะคือแบบ อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
จริง
ผมชอบมากมาก
ปะอร่อยจริง
ไม่แปลกใจ มิชลิน
มาภูเก็ตนี่อยากให้กินเป็นโจ๊กเป็นหมี่สัวเป็นเต้าเชียมมากกว่าที่เป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตเต้าเชียมจะเป็นหมี่สัวเส้นใหญ่แบบนี้ค่ะ
แล้วที่เราได้มิชลินเป็นเมนูไหน
ตัววัตถุดิบเราได้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเมนูอาหารทานเล่นของเราคือเมนูที่อยากให้ลองเป็นขนมออกโก้ยภูเก็ตค่ะ
โอ้พี่อ้อมน่ากิน อันนี้เรียกอะไรคะพี่อ้อม เป็นเผือกนวดกับแป้งใช่ไหมคะ
ใช่เป็นขนมโบราณของภูเก็ตค่ะใช่
จ่าออกโก้ยหนึ่ง
เต้าเชียมไร้เทียมทานแต่อันนี้เราจะใส่เครื่องรวมหมูมาเลย
โอ้ จ้าจ้า
หรือไม่ก็จะเป็นโจ๊กไข่มังกรจะเป็นปลา
โจ๊กไข่มังกร
ด้วยเราใช้เป็นปลาเก๋านะคะ ขนมปังที่ได้มิชลินได้คอมเมนต์เลย
ขนมปังเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขนมปังสังขยา สังขยาไข่ของเรา
อยู่นี่มิชลินอยู่ตรงนี้เลยจ้าค่ะ
แล้วก็เมนูน้ำ ลองดูชาเย็นไหมคะ ที่เป็นกระแส
ชาเย็นเหรอคะแล้วถ้าชาดำได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้หมดเลย ได้หมดเลย อันนี้คือเจ้าของร้านตัวจริง เสียงจริง
คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้คุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ตัวจริงสวยกว่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
จ้ะ
แปดสิบห้า
ตอนนี้แปดตอนนี้เหรอคะ
ห้าสิบกว่าบาท
แปดสิบห้าแล้วยังสาวอยู่เคล็ดลับคืออะไรคะ
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
เรามาภูเก็ตหลายครั้งมาก พูดจริงๆก็ไม่รู้ว่าด้วยอะไรอ่ะ แต่ไม่เคยทานอาหารพื้นเมืองภูเก็ต อันนี้คือขนมปังสังขยาที่มิชลินเขาตาประทับปึ้งเอาไว้เลยว่าอันนี้คือ the best
เราไม่ใส่แป้งนะคะ เราใส่ไข่แดงล้วนๆ
อืมสังขยาไข่อร่อยมากเลยค่ะ เป็นคนภูเก็ตไหมคะ ทำไมไม่ได้ทานเมนูนี้ กินอ๋อแล้วเราเห็นมีเครื่องอยู่ อันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะ
ลองความแตกต่างได้ อันนี้จะออกรสชาติเค็มๆนิดนึง เพราะมีเนย เนยเยิ้ม
อืม น้ำตาไหลนะหนูว่ากลมกล่อมคือนัวพอมันมีเนยเข้ามามัน
ค่ะ เนยเราใช้เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
อุ้ยอร่อยมากพี่อ้อม
ขนมออโก้ยขนม
หนูอยากลองทำด้วยเผือก
เผือก เผือกไปนวดกับแป้ง
อืม
แล้วก็ไปปั้นให้ไปเป็นกลมๆ
นี่เป็นเผือกนะ นวดกับแป้งแล้วปั๊มเป็นเหมือนเหรียญจีนโบราณ แล้วก็กระเทียมเจียวต่างๆทอดด้วยน้ำมันรำข้าวเท่านั้นจ้ะ
เรากินแบบไหนเราเสิร์ฟแบบนั้น
หนูขออนุญาตนะคะ นี่น้ำจิ้มทำเอง
ลองทานดู เราใช้มะขามสดแท้ จะใช้มะขามแท้นะคะ ไม่ได้ผสมน้ำส้มสายชูหรืออะไร โจ๊กไข่มังกรไหมคะ จะได้ลองชิมปลากับไข่เยี่ยวม้า
นี่
จะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของสูตรของเรา
เอ๊ะเหรอคะพี่แอนบอกว่าปลาเราใช้เฉพาะปลา แล้วน้ำหนักต้องเฉพาะช่วงหก
เก๋า
หกกิโลถึงแปดกิโลเท่านั้น
ใช่ใช่
เพราะว่าไปมากกว่านั้นก็อาจจะแก่ ต้องคัดเฉพาะเท่านี้เท่านั้นสุดยอด
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่หน้าตาถ้ามองเหมือนซีฟู้ดแต่พอตักเข้าไปเราเห็นเต้าเจี้ยวข้างใน หนูหม่ำคำนี้นะหนึ่งสองสามร่วมกันฟินค่ะ
เอาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นึกถึงฮ่องกงเลยหรือเปล่า ได้ค่ะ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เอ่อพอมีน้ำจิ้มเข้าไปมีความแซ่บอยู่ในนั้นปลาสดไข่เยี่ยวม้าจะมีความนัวเข้าไปผสมแล้วกลิ่นของกระเทียมเจียวโอ้โห
เต้าเชียม เต้าเชียม เป็นแป้งหมี่สวะ แล้วก็ไปรีดให้มันแบนเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเราดูผ่านๆมันคล้ายๆเหมือนเส้นใหญ่แต่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ในชามก็จะมีทั้งมีขาหมูเนาะหมูตุ๋น
มีตัวกระดูกอ่อน เราใช้เป็นตัวใบพาย
กระดูกอ่อนนี่
เป็นกระดูกอ่อนที่หมูตัวหนึ่งจะมีแค่อันเดียว ได้ค่ะ ลองทานหางหมูเราดิคะ
อืม
หางหมูเราใช้ปลายหางไม่มัน
ไม่เคยกินหนูหนูกัดนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะลองดูลองดูทานหางเหมือนขาหมูอะค่ะแต่นี่มันอันเล็กจิ้วเดียว
เหมือนเยลลี่
มันจะร้อน
อร่อยมาก
มันจะไม่ร้อนมันจะไม่ร้อน
เส้นเป็นหนึบหนึบหนึบ
มีส่วนให้สามพยัคฆ์อันนี้เส้นใช่สามพยัคฆ์ก็คือกระดูกซี่โครงกระดูกอ่อนหางหมู
นางเอกเหรอคะ สับ อันนี้เราสามารถปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวได้เลยอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่หนูไม่ปรุงนะหนูเอาแบบ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
original อย่างนี้เลย
ลองใส่สาหร่ายบีบไข่แดงนิดนึง
นี่สาหร่ายไข่แดงนิดนึ
ใช
ง
่
โอ้ยละลายอ่ะนางเอกนางใจเนาะก็คือต้องได้ใจทุกคนเหมือนกันอันนี้
เป็นไข่จากฟาร์มนะไม่ได้ไข่แบบที่แช่เย็นไข่จะแช่เย็นไม่ได้เพราะเวลาลวกออกมามันจะไม่สวยแบบนี้มันจะไม่ดึบ
เอ๊ะสุดยอดมากทุกขั้นตอนของการทำอาหารน่ะคือเราเราใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบขั้นตอนการทำทุกอย่างจนมาถึงปลายทางแล้วก็เรื่องของการเอาสิ่งต่างๆมารวมกันเอาอาหารพื้นถิ่นของภูเก็ตแล้วก็เราก็ใส่ใจเข้าไปแล้วก็คุณภาพหนูว่านี่คือต้องได้รางวัลเอาจริงๆที่สำคัญราคาบนโต๊ะนี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่คะ
ๆค่ะ เริ่มที่ห้าสิบห้ายังไม่มีก็ advance topping ไปเรื่อยๆค่ะกินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น
ไม่ไม่ถูกไป ไม่ถูกไป อ่ะกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นจบนะเรายังมีเครื่องดื่มต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ชาเราใช้ชาซีลอน
ชาซีลอนใช้ชาใต้ไม่ได้ชาแดงชาเราไม่ได้ใช้ชาตัวเดียวเป็นชาใต้ที่ใช้สามตัว
ใช่ไหมคะเป็นชาทางใต้เรา ก็ กอดหนึ่งทีหนู
ได้ ได้ค่ะ
รู้สึกประทับใจมาก
เชิญทานอาหารให้อร่อยเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณแม่สุนีคือต้นตำรับเป็นคุณแม่ของของพี่ปุ๋ยอาโป้งคือชื่อขนมเป็นเป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตไหมคะ
ดั้งเดิมมาจากปีนังมาเลเซีย แต่มาอยู่ที่นี่นานแล้ว
อ๋อ จ้าอันนี้คือแป้งมีกะทิไหมคะ
แป้งกะทิน้ำตาลไข่ไก่
กะทิ แป้ง
หมักจากธรรมชาติ
จ้าโอ้มียีสต์หมักจากธรรมชาติด้วยเราเรามิชลินเราได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ตอนที่เขามาเราไม่รู้เลยแหละหนูว่าเนาะ
ใช่
ตอนไปตอนได้ก็ไม่รู้จนลูกค้าเป็นคนบอก
ตอนนั้น
ลูกค้าบอก
จริงเหรอคะคือลูกค้าบอก
ใช่เพิ่งประกาศไป
เพิ่งประกาศไปสามสามสามสิบนาที แล้วลูกค้าบอกว่าพี่ได้มิชลิน
อ๋อ
แล้วผมก็ผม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 ก็ไม่เชื่อว่าผมจะได้
แล้ว ค่ะ
แล้วเขาก็เปิดให้ดูกันจริง ๆ แล้วเขาเปิดให้ดู
ตอนนั้นน่ะพอรู้ว่าเราได้จริง
ก็รู้สึกงงมากกว่า
ๆงงมากกว่าใช่ไหมคะ
เพราะไม่คิดว่าร้าน เพราะว่าเราไม่รู้กฎเกณฑ์ของมิชลินไงฮะเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมิชลินเลยรู้แต่ว่าเป็นมิชลินสตาร์
ค่ะ เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าของเราเป็นเป็นมิชลินประเภทไหนพี่ปุ๋ย
เป็นเป็นบิบกูมองฮะบิบกูมอง
อ๋อบิบกูมองก็คือราคาคุ้มค่าบิบกูมองพี่ปุ๋ยร้านเราเปิดกี่โมงคะ
เปิดเก้าโมงเช้าครับ
เราปิดเปล่า
ปิดไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
แล้วแต่ของ
จานใน Google เนี่ยพี่ปุ๋ยเขาแจ้งเอาไว้ว่าบ่ายสองแต่ว่าก็บางวันอาจจะหมดก่อนถ้าคนเยอะ
อยู่ขึ้นอยู่กับหน้างานใช่
ค่ะต้องมาดูหน้างานแต่ว่าอย่างบางวันอ่ะช้าสุดเอาเป็นว่าบ่ายสาม
Thank you, sir. You too.
อร่อยมาก Where are you from, sorry?
Spain.
Spain. How does it taste? This one.
Nice. Too sweet.
Not too sweet.
It's like the point of sweet. I like.
You are a good um YouTuber. I mean.
Yeah.
<laughs>
Is this a YouTube channel?
Um yes, this is the name of my channel. Make Awake.
Make Awake.
Yeah.
Wow. NOTTO official.
Official. Yeah.
Food blogging.
Um, yeah, I'm like a travel, not travel, uh, document, yeah, yeah, something like lifestyle, travel, in the world.
Okay. I'm a follower now.
Thank you. How to say thank you in Spanish?
Gracias.
Gracias.
But better eskerrik asko. Eskerrik
Eskerrik
asko.
Asko.
asko. Eskerrik
Asko.
asko.
Yeah.
Thank you. In Thai ว่าขอบคุณครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Bye.
Thank you.
Okay.
Thank you. Have a nice
Bye. Hi. Bye. Have a nice day. กด subscribe เป็น subscriber ช่องเราไปแล้ว แล้วก็ถามเขาเป็นยังไงก็บอกอุ้ยมัน มันหวาน เออ อร่อยดี เออ แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแบบหวานอ่อนๆ แล้วก็เออหอมอะไรเงี้ย
I'm from Philippines. This is my first time in Thailand.
So I said how to say Oh, really?
Like and subscribe to NOTTO Official.
Yeah.
Let's go!
Thank you.
Let's go Philippines!
<laughs> How to say thank you in Philippines?
Sa- salamat! Salamat.
Salamat.
Yeah, salamat.
Salamat. Bye bye.
Bye-bye. Thank you, thank you.
Thank you very much. Bye.
Bye bye.
หนึ่งในร้านมิชลินเป็นร้านขนมในวันนี้ของเราเนาะร้านชวนชิมมิชลินมาเยือนหลายปีมาก สองพันสิบเก้า ค่ะน้องตัวไม่กล้ากวนเลยนะ เพราะว่าพอร้านเปิด ห้าโมง คนมารอแล้วจ้ะ เวลาเปิดนะคะ มีเปิด สอง รอบ จะมี สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งแค่นั้น แล้วก็จะมี ห้าโมงถึงสี่ทุ่มครึ่ง หยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะ พิกัดประมาณนี้นะ ยังแทบไม่มีที่นั่งอ่ะ คือคนเยอะแล้วก็แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมีโต๊ะนี้แหละ แล้วมีโต๊ะนี้ เราก็เข้าไปข้างใน แล้วก็รอ พอมาเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะนะก็คือผัดทอดอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่าพูดง่ายๆคือเหมือนร้านอาหารตามสั่ง เมนูแบบบ้านเรากินคะน้าหมูกรอบผัดกะเพราผัดพริกแกงต้มยำทะเลหมึกทอดกระเทียม ผัดพริกเกลือไก่ผัดเป็นม่วงอะไรอย่างนี้คืออาหารไทยแบบไทยสไตล์อ่ะ ซึ่งก็ได้มิชลินมาขนาดนี้ยาวนานมาก เราก็ต้องลองผัดกะเพรามิชลินกะเพราหอมมาก เป็นแบบว่ากะเพราแบบแห้งๆค่ะ แต่ว่าน้ำกะเพราซึมเข้าไปในหมูสับ มาดูนี่ ผัดคะน้าก็เหมือนกัน เป็นแบบแห้งๆ แต่ดูหมูกรอบ อือหือกรอบแบบมหาโคตรกรอบหวาน วัตถุดิบที่เลือกมาเยี่ยมยอดไก่ผัดเม็ดมะม่วงเมนูต่างๆสามารถเลือกได้สามไซส์ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ของเราไซส์กลาง เคล็ดลับคืออะไรไม่รู้อะคือทุกอย่างไม่ได้มีเป็นแบบน้ำมันอะไรอย่างนี้แต่ว่ารสมันเข้าไปอยู่ในเนื้อ กุ้งพริกเกลือ อืม อืม หอมกระเทียมกุ้งสดหวานพริกอะรู้สึกถึงการที่แบบตบพริกขี้หนูซัด ลงไปอย่างนี้เลยหอมขึ้นมาแบบนั้นอันนี้ก็ตอนที่เขาตกมาก็เห็นมีคนสั่งราดข้าวนั่งทานตรงเนี้ยหมึกทอดกระเทียมที่ร้านก็บอกว่าเมนูนี้ก็คนสั่งเยอะก็ต้องจัดสิก็น่าจะทานกับนี่กระเทียมดูน่าจะกรอบ ตัวสั่น เมนูนี้พูดได้เลยสมควรแล้วกระเทียมหอมกว่านี้ไม่ได้แล้วนะดรีมแลนด์แล้วตรงนี้ดีมาก ต้มยำซิ น้ำข้นทะเลกุ้งหมึกชิ้นอย่างนี้แบบนี้ โอ้ my god เปรี้ยวหวานรสชาติไทยถึงรสถึงแซ่บน่าจะเลือกระดับความเผ็ดได้อันนี้คือแบบเผ็ดหูแบบหูพริกเผาหอมอร่อย อันนี้คือปลาดุกทอดผัดพริกแกงใครขึ้นมาเห็นตั้งอยู่ในบอร์ดเป็นเมนูแนะนำ ดูซิแล้วซึ่งเป็นเมนูโปรดนโตะพอดี ปลาดุกกรอบเครื่องแรงเข้มข้นมากการันตีทุกเมนูเยี่ยมไม่แปลกกี่ปีมิชลินว่ากันไปคุ้มค่าตื่นต้องมาลองเอาจริง ที่สุด the best นี่คือคักมากบ้านเรือนสวยงามเนาะสีสัน โอ้โหฮอตฮิต ซอยโรมานี
ดิฉันไม่ได้ภาพดีๆตรงนี้เลย เฮ้ยตรงนี้เท่นะพี่เนม
นี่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  What happened? <laughs> Sorry, sorry, can can we talk a little bit?
Yeah.
Why you come back to ask me for take a
We see a lot of cameras and we think
Yeah. Uh,
she's famous.
<laughs> Oh, thank you. Where where you from? Sorry.
From Barcelona.
Where is
Barcelona, Spain. Can we have your Instagram or?
Of course, Instagram, right? Of course. Yeah, we're gonna be friends. This is my Instagram. Kunoto.
Kunoto.
And
H H
H two what
H is
H
K K H U
H.
K
E
H U
N
N
N
เอ๊ะไอ
O
O O
T O
O
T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 
O.
O O T T O เอ๊ะ
Muy bien.
Yeah, okay. I will try to learn a little bit some Spanish. I
Okay.
I asked the boy group as well how to say thank you. I already forgot.
Gracias. Molt bé.
Gracias, gracias, gracias,
Gracias. Gracias.
gracias. ขอบคุณค่ะ in Thai
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Gracias, gracias. Nice to meet you guys.
Nice to meet you.
Yeah.
Bye.
Bye. Thank you. ก่อนไปเราต้องขอขอบคุณ Hertz Thailand ผู้นำการเดินทางของเราที่อยู่กับเรามาโดยตลอดตอนที่เรามาจำได้ไหมถ่ายที่สนามบินภูเก็ต ตอนนี้เขามีอีกสาขาหนึ่งค่ะที่ Jungceylon ป่าตองภูเก็ต ที่ภูเก็ตมีสองสาขาแล้วนะจ๊ะ จะยืมที่นี่คืนสาขาไหนก็ว่ากันไปแค่จะบอกว่าภูเก็ตมีสาขาใหม่แล้วประมาณนั้น ถ้าใครอยากจะคุ้มสุดๆนะ Make Awake คุ้มค่าตื่นแล้วมีโค้ดพิเศษ เริ่มต้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองขึ้นให้ตรงนี้ต้องใช้โค้ดนี้เท่านั้นนะคะฝากข้อมูลการเดินทางแบบคุ้มๆมาไว้ให้นะคะ Love you เอ๊ะอ่ะ love you Hertz Thailand ก่อนจะใช้โค้ดนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็น subscriber ให้ช่อง NOTTO ด้วยนะคะ YouTube NOTTO Official นะคะ ใครที่ดูผ่านแฟนเพจก็ดูเฉยๆ ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามด้วยนะฮะ นอตโตะพักที่นี่ค่ะชนาลัยฮิลไซด์รีสอร์ทหาดกะรน เดี๋ยวเรื่องราวของที่พักว่ากันไปเต็มๆ แต่บอกไว้ก่อนว่าที่เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อย เอาเป็นว่าแบบนั้น เดี๋ยวนอตโตะมีหนึ่ง อี พี เต็มๆ ในเรื่องราวของที่พักที่ภูเก็ตเดี๋ยวรอชมค่ะ และการเดินทางของนอโตะนะก็บางกอกแอร์เวย์สเดินทางจากสุวรรณภูมิมาภูเก็ต แล้วก็จากภูเก็ตกลับมาสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบินปุ๊บมาพร้อมกับน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะอย่าลืมพักที่เลาส์ของภูเก็ตนะคะ นี่ดูมีอาหงอาหารนั่งพักสบายๆแบบนี้ค่ะ บินปุ๊บบนเครื่องก็มีเซิร์ฟอาหารกันอีกอ๋ออย่าลืมว่าเรามี Flyer Bonus ด้วยนะคะ สะสมแต้มใช้เป็นส่วนลดที่พักเอ้ยหนูนนี่นั่นเอ้ยอ่ะอย่าลืมสมัคร Flyer Bonus กันด้วยนะคะ บินธรรมดาคุ้มมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชวนทุกคนมาเที่ยววันธรรมดากันค่ะ แล้วก็มีโปรคุ้ม สาม ต่อ ก็คือตอนที่ หนึ่ง Beyond Flying เราโชว์ boarding pass นะ รับสิทธิพิเศษ ร้านค้าอาหารโรงแรมที่ร่วมรายการเยอะแยะเลย และก็ต่อที่ สอง รับไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนจาก Flyer Bonus ต่อที่ สาม คือลุ้นบินฟรี อันนี้คือคุ้มมาก รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายนะคะ เอาอย่างนี้นโตะแปะเรื่องราวต่างๆ นี่การบินวันธรรมดาเอาไว้ให้ตรงนี้รีบนะคะ เพราะว่าถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ การเดินทางครั้งนี้สนุกมากค่ะ เดี๋ยวภูเก็ตกับพังงายังมีให้ฟินกันต่อนะ ลองติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย